สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Force of Nature อีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของผมนี่มีสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ว่าผมสร้างไว้แล้วนะฮะ เรามาดูว่าในเลเวล 8 นี่มี quest อะไรให้เราทำบ้างนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งผมก็ทำไปแล้วล่ะ เพราะว่าบาง quest มันใช้เวลาทำนานนะฮะ แต่ใช้เวลาให้คนดูนี่ค่อนข้างน้อยนะฮะ quest แรกของเราเลยนะฮะ ก็คือ การสร้าง บ้านน้ำผึ้งนะฮะ บ้านผึ้งนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่อะไรที่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลย เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่เราก็สามารถหาได้ง่ายๆในเกาะแห่งนี้นะฮะ ในพื้นที่แห่งนี้เลย นี่คือรูปแบบของบ้านผึ้งนะฮะ ซึ่งจะมีผึ้งบินเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็สามารถที่จะมาเก็บ รังผึ้งได้ เก็บน้ำหวานของมันได้นะ เอาไว้ทำกับข้าว ทำอาหาร ทำของหวานกินในบ้านของเราได้เลยนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยากอะไร ผมจะทำให้ดูเลย เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะ ดูส่วนประกอบของของเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะฮะ ไม้กระดาน ตะปู รังผึ้ง แล้วก็พวกดอกไม้นะฮะ สามส่วนหลังเนี่ยก็หาได้ที่ ป่าดอกไม้ที่อยู่ในป่าได้เลยนะฮะ จะมี ดอกไม้เกิดเยอะๆจะมีรังผึ้งเกิดอยู่ด้วย แล้วก็พวกต้นไม้พวกนี้อยู่ด้วยนะฮะ แล้วพืชพวกนี้ดอกไม้พวกนี้เราสามารถที่จะเอามาปลูกไว้ในบ้านเราได้เลยนะฮะ มันก็จะ สามารถขยายได้ง่ายขึ้น คือเราเอามาเพาะปลูกเองนะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปหา เราหามาแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็มาปลูกแค่นั้นเอง แล้วก็สามารถสร้าง บ้านรังผึ้งได้แล้วนะฮะ เอาล่ะ ต่อไปก็เป็น quest ต่อไปคือ แท่นสำหรับการ สร้างพวกยาต่างๆนะฮะ เราไปดูกันเลยแล้วกันว่าแท่นผมสร้างไว้แล้วนะฮะ นี่ ลักษณะหน้าตามันก็ประมาณนี้นะฮะ แท่นตัวนี้นะฮะ มันก็สร้างไม่ยากเหมือนกันนะฮะ แต่การหาอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างยาก นั่นแหละคือปัญหาของมันนะฮะ นี่เลย นี่นะฮะ มันก็ใช้หิน ใช้ทอง ทองก็หาได้ง่ายๆจากพวกโกบลินทั่วไปนะฮะ แล้วก็ เศษของพวกอัญมณีต่างๆ นี่ก็หาได้จากการ drop จาก monster ใช้แค่ 5 อันนะฮะ ก็หาไม่ยาก แล้วก็ผงกระดูก อันนี้ก็ยิ่งหาไม่ยากเลย จากเขี้ยวเล็บกระดูกของ monster ต่างๆ แล้วก็น้ำผึ้งก็หาได้ไม่ยาก ก็เรามีบ้านน้ำผึ้งแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะฮะ ทีนี้ พอเราสร้างตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ในตัว quest มันจะบอกว่าต้องสร้างไอ้นี้ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นยาอะไรสักอย่างก็ได้ ขึ้นมาหนึ่งอย่างนะฮะ จะเห็นได้ว่าในตัวแท่นของมันเนี่ยจะมีอยู่มากมายหลากหลายยานะฮะ จะเป็นยา เพิ่มพลัง ยาเพิ่มป้องกัน ยาเพิ่มการโจมตีหรือว่ายาฮิวเลือด เพิ่ม speed แล้วก็พลังงานอีกนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วทีนี้ พอเรา อยากทำก็แค่กดเข้าไปแล้วแค่หาชิ้นส่วนของมันไอตัวนี้ซึ่งถ้าเราไม่มีในบางครั้งที่เราเล่นเกมเนี่ยเล่น ทุกครั้งเนี่ยมันจะมี พวกนี้ drop แบบ random มาให้เรานะฮะจากส่วนต่างๆของสมมติว่าช่วงฤดูร้อนน่ะจะ drop ตัวนี้มาให้ช่วงฤดูหนาวจะ drop ตัวนี้มาให้นะฮะ แต่ว่าเราต้องการที่จะได้ตัวสีเขียวเราก็สามารถสร้างได้นะฮะนี่เรากดสร้างเข้าไปเลยแต่เราต้องหาชิ้นส่วนของ พวกเพชรพลอยพวกนี้ อะไรก็ได้สักอย่างเอามา5ชิ้นเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการ1ชิ้นพอเราได้แล้วก็สามารถที่จะมาสร้างยาได้สร้างพวกนี้ได้เลยนะฮะซึ่งผมก็สร้างไว้หนึ่งตาม แบบที่เขากำหนดมาสร้างก็คือเพิ่ม เลือดนะฮะตัวนี้สร้างมาแล้วนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรการสร้างนะแต่การหาก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะเอาละทีนี้ เรามาดูส่วนต่างๆที่เพิ่มมาในสิ่งก่อสร้างใน เลเวล8นี้กัน นอกจากที่จะมีรังผึ้งแล้วก็แท่นผลิตยาแล้วก็จะมีบ้านหลังเบลอเบล่านี่ขึ้นมานะฮะซึ่งนั่นก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะผมชอบมากเลย มันจะมีหน้าต่างให้ด้วยนะฮะ เป็นวิวดูอะไรแบบเจ๋งๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะจะเห็นได้ว่า ดีทีเดียวนะฮะ เราก็สามารถเปิดหน้าต่างได้นะฮะจะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้ก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนเดี๋ยว มีใครเข้ามาอยู่ แล้วก็นอกจากที่มีหีบเก็บของละซึ่งก็สร้างได้ค่อนข้างยากในการหาวัตถุดิบนี่มีถังเก็บของเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะนี่ตัวนี้มันจะดีมากเลยความจุเท่ากันแต่ว่าไอ้ตัวนี้วางตรงไหนก็ได้แต่ถ้าไอ้ตัวหีบเนี่ยมันต้องวางใน บ้านเท่านั้นนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าจำกัดมากซึ่งผมเลยชอบสร้างไอ้ตัว ถังตัวนั้นแล้วก็ผมก็สร้าง เล้ากงเล้าไก่เอาจับเข้าไปเวลา จะ ให้อาหารมันหรือว่าจะเอาผลิตภัณฑ์จากมันก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็น แปลงผักที่เพิ่มขึ้นมาเป็น4ช่องนะฮะ1ช่องเท่ากับอันนี้4ช่องนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างที่สะดวกในการปลูกนะฮะ ทีนี้ก็มาดู quest ต่อไปกัน quest ต่อมาก็คือ ไปหาชิ้นส่วนของ Force of Nature เนี่ยเป็นภารกิจที่มีค่อนข้างที่จะทุกเลเวลเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือ get new level คือเพิ่มเลเวลใหม่ซึ่งนั่นก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ทำภารกิจของ หาชิ้นส่วน Force of Nature เสร็จแล้วแล้วกันนะฮะทีนี้เราก็จะไปดูว่าในโลกแห่งนั้น มีอะไร รออยู่บ้างผมบอกก็เลยว่าโลกนั้นเนี่ยหลังจากที่เราผ่านโลกแห่งความร้อนไปแล้วเนี่ยมันคือโลกแห่งความเย็นนะฮะซึ่งไปดูกันเลยครับ มาถึงแล้วจะเห็นได้ว่าที่นี่จะเป็นสีสันค่อนข้างสดใสนะฮะ แล้วก็มี ดอกไม้อะไรแปลกๆ สวยงามทีเดียว แต่ว่าที่นี่มันมีข้ออันตรายที่ควรระวังอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นโลกแห่งความเย็นที่หนาวแบบหนาวเย็นมากเลยนะฮะ ดูชุดที่ผมใส่มาจะเห็นความแตกต่างจากเลเวลเกตอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ ก็คือมันจะเป็นชุดหนังสัตว์ทั้งหมดเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างจะมี ความอบอุ่นบวกขึ้นมา3มั่ง 6มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเยอะมากเลย แต่ถ้าผมถอดลงออกสักชิ้นหนึ่งนะ ถอดหมวกแล้วกันเนี่ยจะเห็นได้ว่า ความเย็นจับเข้ามาทันทีเลยนะฮะ แล้วหน้าจอก็จะเบลอ แล้วก็เลือดก็จะลดลงเร็วมาก นี่แค่บวก3นะ สมมุติว่าเราไม่ได้ใส่สักชิ้นเลยในตัวนี่ มันจะลดลงเร็วแค่ไหนนะฮะ สังเกตได้ว่ามันจะบวกกันมากเลย อันนี้ก็10ละ 16ละ 19นะฮะ ความหนาวของที่นี่ ประมาณ-19 องศา แต่ถ้าถอดออกมาอาจจะเป็น 30 ก็ได้ไม่แน่นะฮะ เอาละ เอามาดู monster ใหม่ในพื้นที่นี้กัน แถวนี้ก็จะเป็นที่ผมเดินทางมาแล้วนะฮะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ และข้างหน้านี้ก็คือ Force of Nature ที่ทุกคนจะตามหากันนะฮะ ซึ่งมันก็มี monster ค่อนข้างเยอะ แล้วผมก็ซวยแล้วล่ะ ผมว่าเรียกมันออกมาเยอะเกินนะฮะ ผมต้องหาพื้นที่แคบๆเพื่อการต่อสู้ได้ดี ไม่งั้นผมก็เสร็จนะฮะ ถ้าเกิดเราจะสู้กับมันในที่โล่งเนี่ยเราเสร็จแน่นะฮะ สิ่งที่ควรเตรียมมาใน โซนนี้ก็ยังเป็น ยาถอนพิษอยู่นะฮะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆ ผมต้องฟื้นฟูเลือดละ สิ่งที่มาใหม่ เอาโห เราโดนแล้วเนี่ย โอ้แย่แล้วผม โอ้ผมต้อง โอ้ แย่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 อย่างนี้แย่แย่ โดนพิษด้วย มีตัวพิษด้วย เราต้องหนีเข้าป่าไปก่อน หนีเข้าป่าไปก่อน หลบก่อน หลบก่อน เอาไม่เดิน ไม่เดิน ไม่เดิน เอา โอ้โห ลนเลย ทีนี้ลนเลย โอ้โห โจมตีจากตรงนั้นได้ด้วย เย็ดเข้ อะไรนี่ เจ้าช่างโหดร้ายข้าเหลือเกิน ดูดูดูมันโจมตีเราเร็วมากนะ ผมไม่กลัวมันหรอก แมงป่องผมกลัวตัวที่อยู่ข้างหลังมัน นั่นโจมตีแรงมาก แล้วผมโดนพิษด้วย แล้วก็โดน ไอ้นี่ตีด้วยนะ มองเทงแน่นอนนะฮะ เอาละครับ เอาละ เอาละ เรียบร้อย นี่ มี drop มาด้วยนะฮะ ตัวนี้คือส่วนที่ drop ในโซนนี้นะ เสียเลือดไปเยอะเลย ส่วนใหญ่ใน monster ในโซนนี้ก็จะเป็นพวก ปีศาจกระดูกนะฮะ เป็นพวกผีสางนางไม้ซะมากกว่านะฮะ ซึ่งอันนี้โจมตีแรงมากเลย บอกเดียวว่าโหดมากนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่ผมก็ จะรอดหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย ผมต้องหาที่หลบก่อน โอ้เฉียดเคเกือบตาย สังเกตได้ว่ามันโหดมากจริงๆนะฮะ เกาะที่เรามีอยู่นี่ ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้เลยนะฮะ ฟื้นฟูเลือดในระดับหนึ่งละ เรามาต่อสู้กันต่อ มาสิ มาสิ มา เอายากูก็ไม่มี โอเค อ๋อล่วงไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลยนะฮะ ในโซนนี้ของ แผนที่เรานะ โซนแห่งความหนาวเหน็บนี้นะฮะ ว่ามันมี monster ที่ค่อนข้างที่อันตรายเยอะมากดู ข้างหน้ามีหมีตัวหนึ่ง หมีนี่แม่งมันอยู่ทุกที่จริงๆ จะร้อนจะหนาวจะเย็นแม่งอยู่ได้ทุกที่เลยนะฮะ แล้วผมเกลียดมากก็คือไอ้แมงป่องนั่นเองนะฮะ แมงป่องแม่งโจมตีเราได้ เจ็บจริงๆ ต้องหลอกมันมาทีละส่วนนะฮะ เราจะชนไม่ได้เลยนะฮะ เราอย่าคิดว่าเราเก่งนะฮะ เพราะว่าส่วนนี้แม่ง สุดยอดจริงๆ มันโหดจริงๆ ผมต้องจัดแมงป่องก่อน เอ้า ไอหมีมันหนีไปแล้ว โอ้ผมมืดมนไปหมดเลย หมีกลับมาอีก ตัวนี้ทำไมมันมืดจังเลยวะ แบบมืดมากอะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะโอ้โหโดนแมงป่องอีก อะไรวะ มันอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นจริงๆ โดนด้วย อะไรเนี่ย มันอยู่ไหนอะ ตาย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  เรียบร้อยมึง แมงป่องนรก หนีไปไหนวะ ได้ยินเสียงมาแล้ว แต่มันอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ ดูในแมปดิ มันอยู่แถวนี้แหละ โอเค เราไปลุยกันต่อ โอ้โห เจอแมงป่องเข้าไปเกือบไปตายเอานะฮะ ไอ้พวกผีกระดูกนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่นี่จะเป็นโจมตีเวท ยิงไฟ monster ที่อยู่ในโซนแห่ง เอ้า โดนเฉยเลย เป็นพวกไฟซะส่วนใหญ่นะฮะ เราจะเข้าไปสู้กับมันใน พื้นที่ของมันนะฮะ เพราะว่าเราเสร็จเอาลองตอนมันเข้ามุมไป เนี่ยว่าจะงงงงงอย่างเงี้ย ดอกกระดูกมั่งอะไรมั่งนะฮะ พวก monster พวกนี้ ดูข้างหน้าเลยมี เยอะเลยนะ ยังมีเพียบ มีผีกระดูก2ตัว ผีกระดูกนี่ โอ้โอ้โอ้ ผีกระดูกนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ แต่ว่ายัง ยมทูตน่ากลัวสุดแล้ว สำหรับโซนนี้ อ๋อ ดอกเสียเพชรด้วย ไอตัวนี้ มันจะโจมตีระยะไกลแล้วมันก็จะวิ่งหนีเราด้วยนะฮะ อ่ะ เสร็จเหมือนกันละมึง ดอกมาเยอะด้วย ทีนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วหรือเปล่า ต้องดูก่อน ตัวเดียวละ เอ้า มาสิ เอ้า เรียบร้อย ดอกมันยังไม่นีด้วย โอ้ ข้างหน้ามียมทูตตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นฝันร้ายเลยนะ ถ้าได้ปะทะกับมันเนี่ย ฉะนั้นเราควรที่จะพิชิต Force of Nature ชิ้นนี้แล้วก็รีบเพ่นกันเลยดีกว่า มันอยู่โน่น มันไม่มา มันไม่มา เห็นไกลให้ไกลไหมฮะ โอ้ อันตรายแล้วตัวนั้น โอ้ ได้มาแล้ว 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 ได้ Force of Nature แล้ว กลับบ้านกันครับ อย่ารีรอ โอ้ กินยาไปด้วย ดูสิว่าไอ้ส่วน Force of Nature ชิ้นนี้มันให้เราใหม่มั่งนะฮะ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นชิ้นส่วนของ อัญมณีต่างๆ มี ทอง 5 ชิ้น อันนี้อาจจะได้จาก monster ก็ได้นะฮะ แล้วก็มีแท่งทองอีก2 แล้วก็ชิ้นส่วน Force of Nature โอเค ถือว่าก็ใช้ได้นะฮะ โอเค กลับบ้านเราดีกว่านะฮะ จัดไป ถึงบ้านละ มาดู quest กัน ตอนนี้เหลือเพียง quest เดียวก็คือ up level นะฮะ ซึ่งมาดูว่ามันมีอะไรให้อัพบ้าง ส่วนประกอบมันก็มีแค่น้ำผึ้ง แล้วก็ไอตัวที่ drop จาก monster นะฮะ ซึ่งเราได้มาแล้วส่วนหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันว่า มีอะไรใหม่บ้างในเลเวลต่อไปนะฮะ ซึ่งน้ำผึ้งผมก็เก็บไว้เรื่อยๆ ซึ่งก็ค่อนข้างได้มาเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ drop จาก monster มาเรื่อยๆนะฮะ พวกเศษเพชรพวกนี้ ก็ได้ พอประมาณแล้ว เพราะผมเก็บไว้ก่อนแล้วเพื่อให้ ง่ายต่อการ ดูต่อการเข้าใจนะฮะ เอาละสำหรับ part นี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ